สวัสดีครับที่นี่ไร่อัฑฒ์สยามนครพนมนะครับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9กับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์จัมโบ้ และมีเบอร์ 2กับเบอร์ 3นิดหน่อยนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นเบอร์ 9นะครับกับเบอร์จัมโบ้เบอร์จัมโบ้ประมาณ10กว่ากอนะครับ นอกนั้นจะเป็นเบอร์ 9ประมาณ160กว่ากอนะครับแล้วจะมีเบอร์ 2กับเบอร์ 3อย่างละ20กอ10กอนะครับบนเนื้อที่2ไร่นิดๆนะครับ ตอนนี้จะเป็นการให้ระบบน้ำนะครับ จะเป็นระบบน้ำคือเราเจาะน้ำพุ่งเลยนะครับ แล้วมีใส่ปีกผีเสื้อบ้าง เพราะว่าเราใช้ไอ้ ระบบน้ำหยดมาก่อนนะครับก็คือตอนนี้จะใช้แล้วเราจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนระบบน้ำ ใหม่ทั้งหมดนะครับ น่าจะเป็นปีหน้านะครับเพราะว่าระบบน้ำหยดไม่จำเป็นแล้วครับ อาจจะใช้เป็นหัวสปริงเกอร์เลยนะครับทั้งแปลงนะครับ เพราะว่าไผ่ใหญ่แล้วนะครับไผ่โตแล้วนะครับ อันนี้ จะถ่ายให้ดู ทั้งแปลงนะครับวันนี้เป็นเช้าวันที่19กุมภาพันธ์พ.ศ. 2569นะครับอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ไผ่ที่เราปลูกมาประมาณปีกว่านะครับ จะครบรอบ2ปีวันที่1พฤษภานะครับ69นี้นะครับ จะครบ2ปีนะครับ นี่ครับมีทั้งปีกผีเสื้อมีทั้งน้ำหยดนะครับ ถ้าช่วงแรกจะใช้เป็นระบบน้ำหยดนะครับ ท่อ PE นี้ถ้าเราไม่เดนน้ำใส่นะครับมันจะทำให้กรอบนะครับผมบอกไว้นะครับ ถ้าใครที่จะใช้ระบบน้ำหยดนะครับ ถ้าเราไม่เดินระบบน้ำไว้ในท่อนะครับมีมดพวกมดอะไรจะเข้าไปอยู่นะครับจะอุดตันนะครับ วุ่นวายมากครับ ถ้าให้ดีก็ทำเป็นเจาะน้ำพุ่งไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาใส่หัวเป็นน้ำหยด ก็ท่อ PE วางพาดยาวไปเลยนะครับแล้วก็เจาะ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 ให้เป็นแบบน้ำพุ่งไปเลยนะครับจะดีกว่า แล้วจะเปิดให้ไวกว่าน้ำจะพอไวกว่า ไม่จำเป็นต้องทำระบบน้ำหยดก็ได้ครับ เพราะว่ายังไงเราก็เป็นหัว ปั๊มหอยโข่งนะครับด้านโน้นนะครับปั๊มหอยโข่ง น้ำมันจะพุ่งแรงอยู่แล้วนะครับ อย่างน้อยๆนี่บนเนื้อที่2ไร่นะครับ ประมาณ200กว่ากอ พอครับน้ำพุ่งครับท่อขนาด2นิ้วนะครับ ยังไงก็พอครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นระบบมินิสปริงไม่ใช่มินิสปริงเกอร์โทษทีครับ ถ้าเราทำเป็นระบบสปริงเกอร์ตัวใหญ่ เราอาจจะแยกโซนนะครับในอนาคตนะครับ อาจจะเปิดทีละ ครึ่งไร่1ไร่นะครับ เพราะว่าท่อระบบน้ำเรามันเป็นขนาด2นิ้วอยู่แล้ว ปั๊มหอยโข่งจะเป็น 1.5 แรงนะครับ ยังไงก็พอเหลือๆอยู่แล้วครับ นี่ครับโผล่ กำลังกระตุ้นนะครับกระตุ้นน้ำ ก็ทยอยโผล่แตกขึ้นมานะครับ นี่ครับระบบ ครับระบบน้ำ ก็ดัดแปลงไปเรื่อยๆครับดัดแปลงไปเรื่อยๆไม่มีอะไรตายตัวนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ดูแลนะครับนานๆทีผมจะลงมา ปีหนึ่งประมาณสักครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งนะครับ เราจะปลูกไว้ ยังไงล่ะปีนี้จะเป็นการ สับหน่อไปสักพักหนึ่งแล้วก็จะ ไว้หน่อนะครับ เอาไว้ลำ เพื่อจะขยายพันธุ์ในปีหน้านะครับ กอไหนสับได้ก็สับนะครับกอไหนสับไม่ได้ก็ปล่อยนะครับปล่อยให้มันบินขึ้นไปเลย นี่ครับ ระบบน้ำก็ปล่อยพุ่งๆอย่างนี้เลยครับ ครับพุ่งๆอย่างนี้เลย เริ่มเขียวแล้วครับ เขียวน่าจะเกือบ 100% แล้วครับ หน่อ ทยอยเริ่มแตกแล้วครับ นี่ครับ ไผ่ก็เริ่มเป็นอุโมงค์ ปีหน้านี่สบายแล้วครับ ไม่ต้องร้อน ครับระบบน้ำพุ่ง ไม่มีหมกเม็ดครับอันไหนสวยก็สวยอันไหนไม่สวยก็บอกไม่สวยนะครับ นี่ครับ ปล่อยให้ช่ำๆอย่างนี้เลยครับน้ำครับ นี่ครับหน่อ ถ้ากอเล็กๆอย่างนี้อาจจะไว้หน่อก็ได้ครับ แต่ถ้า กอไหนที่เราไว้ลำเยอะๆประมาณ 5-6 กอขึ้นไป เราอาจจะสับก็ได้นะครับสับกิน สับขายก็ได้นะครับเหลือ ก็สับขายจำหน่าย ให้คนในพื้นที่นะครับเพราะว่าคนในพื้นที่ยังไม่ได้ลองกันเลยนะครับ เขาบอกว่า มีด้วยเหรอไผ่ที่สามารถกินดิบได้ ไผ่หวาน ไผ่ที่ไม่ขมนะครับไม่มีสารไซยาไนด์เพราะว่าคนในพื้นที่เขายัง บางคนยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดตลาดนะครับ เราจะทำไปก่อน เพราะปีหน้าจะขยายนะครับ ปีหน้าจะขยายอีกสัก1 ไร่ 1 ไร่หรือ2 ไร่นะครับ เพราะว่ามี plan ไว้ว่าจะปลูกผักหวานอีกสัก1 ไร่ ควบคู่กันนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ปลูกไว้ให้มันเป็นแบบประมาณว่าเชิงเดี่ยวมากเกินไปนะครับ เราจะได้มีของที่มันคู่กันสามารถขายควบคู่กันได้นะครับโทษทีอาจจะพูดลิ้นรัวไปหน่อย นี่ครับ เราจะเน้นหลากหลายนะครับ แต่เราก็จะเน้นปริมาณอย่างน้อยๆนะครับ แต่ละอย่างต้องขั้นต่ำ1 ไร่นะครับ เพื่อจะจำหน่ายนะครับ ถ้าเราคิดจะกลับมาอยู่บ้านนะครับ เราต้องวางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับ ตอนนี้วางแผนมาแล้ว จะครบ2 ปีนะครับ ที่ปลูกไผ่นี้นะครับ คิดว่าจะจำหน่ายก็น่าจะเป็นอีกสักปีหรือ2 ปีนะครับ เพื่อให้ผลผลิตต้นพันธุ์แข็งแรงนะครับ ต้นโต พร้อมที่ต้องการของตลาดนะครับ เพราะว่าถ้า2 ไร่นี่กอยังเล็กๆอยู่ไม่น่าจะพอนะครับ เพราะว่าไผ่ด้านภาคอีสานด้านนี้นะครับ ราคาไผ่จะแพงนะครับ ช่วงนอกฤดูนะครับ ถ้าทำนอกฤดู อย่างน้อยๆมีเป็นร้อยนะครับ80 100เลยนะครับ ไผ่นะครับ ด้านนครพนมนะครับ ไผ่นะครับ ตอนนี้ไม่รู้นะครับว่าสวนไผ่ผมจะเป็นสวนที่เขาเรียกอะไรนะ อันดับที่เท่าไหร่ ไม่รู้ว่าบางคนเขาทำไว้เยอะไหม แต่ที่โซนผมนี่ผมว่าผมน่าจะเยอะเยอะกว่าเพื่อนแล้วมั้งครับ โซนด้านนี้นะครับ ถ้าเป็นเบอร์9นะครับจำนวน2 ไร่นะครับ เพราะว่าผมลงทุนตุ้มเดียวเลยนะครับ บนเนื้อที่2 ไร่นะครับ ไผ่จะราคาต้นพันธุ์จะแพงอยู่นะครับ เราเน้นซื้อเวลานะครับ เราไม่ได้เน้นตามมีตามเกิดนะครับ เน้นเวลา เพราะว่าเราอยากเกษียณตอนไหนเราก็เกษียณได้เลย วางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ นี่ครับ ต้นก็สูงประมาณนี้ลืมบอกนะครับนี่ ที่ทำร่องนะครับ อันนี้ว่าจะทำลงลึกอีกนิดนึง เพราะว่าไผ่ ช่วงฤดูเมื่อกี้นะครับ ชุ่มน้ำนะครับ ทำให้ไผ่ ไม่แทงหน่อนะครับ เลยได้ต้นแต่ละกอได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นด้านนู้นนะครับ ที่เป็นเนินๆหน่อย จะได้ลำที่ใหญ่หน่อที่ใหญ่นะครับ นี่ครับประมาณนี้แหละครับ กล้องอาจจะสายไปสายมานะครับ เดินเป็น 10-20 รอบแล้วครับ เช้านี้ครับทำไล่ระบบน้ำนะครับ เพราะว่า มันตัน มดเข้าไปอยู่นะครับ มดเข้าไปอยู่ไปทำรังนะครับ นี่ครับ เบอร์ 9นะครับ เบอร์ 9เน้นๆ นี่ครับ นี่ครับทำเป็น3ร่องนะครับ4ร่อง อันนี้เบอร์2ก็พร้อมที่จะแตกหน่อแล้วครับเบอร์2มีแค่นี้แหละครับเบอร์2 20 กว่ากอ กับเบอร์3คัดพิเศษนะครับไซส์คัดพิเศษเลย จะประมาณ10 กอ นี่ครับอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ สังเกตได้นะครับ ไผ่บงหวานนะครับเพชรน้ำผึ้ง ถ้าอยู่ในร่มนะครับอยู่ใต้ร่มต้นไม้มันจะเป็นประมาณนี้ครับ มันจะไม่ค่อยโต นี่ครับมันจะไม่ค่อยโต หรือเป็นเพราะผมเพิ่งปลูกได้ประมาณปีกว่าหรือเปล่าแต่ที่ผมสังเกตนะครับถ้าห่างจาก ต้นไม้ใหญ่ นี่ครับเริ่มออกจากที่ได้รับแสงเยอะๆนะครับ ต้นจะโตนะครับ นี่ครับ ถ้าจะเป็นกลางๆอย่างนั้นอ่ะจะเป็นประมาณนั้นครับต้นจะเล็ก ถ้าขยับออกมาหน่อยนี่ครับดูนะครับ เนี่ย เพราะว่าแสงจะเป็นด้านนู้นนะครับด้านทิศตะวันออก เขาจะได้รับแสงหมดนะครับเนี่ยครับ กอที่1 2 3นะครับกอที่4กอที่4นี่จะเป็นช่วงบ่ายแล้วครับเนี่ยครับ ตะวันจะตกด้านนี้ครับช่วงบ่ายจะได้รับแสงแค่นี้ครับ มันเลยไม่โตนะครับถ้าเป็น พวกที่อยู่นอกๆที่รับแสงตอนเช้าถึงเที่ยงนะครับ จะโตนะครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับเนี่ยครับ พวกนี้ครับ อยู่ด้านนอกต้นไม้ด้วย แล้วรับแสงช่วงเช้าถึงเที่ยงนะครับ จะโตนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์2นะครับเบอร์2เบอร์2แค่ถึงตรงนี้ นี่ครับ นี่แหละครับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรตายตัว อันนี้คืออัปเดตล่าสุดเลยนะครับ วันที่ 19 กุมภา 69 นะครับ ไม่ได้เอาคลิปเก่าๆมาถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้คืออัปเดตนะครับ โทษที ลิ้นนี่พันกันตลอดเลย อัปเดตนะครับ อัปเดตเลย ไม่หลอกครับ ใครอยากเข้ามาดูมาดูได้นะครับ ที่บ้านก่อ ตำบลบ้านเอื้อง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ถ้าใครคิดอยากจะปลูกก็มาดูได้ครับ เป็นสวนตัวอย่างครับ พลิกแพลงไปครับ ไม่มีอะไรตายตัว นึกอยากจะทำลงมือทำเลยครับ นี่ครับ มะม่วง สวยครับ นี่ครับ ก็มีสระสวยๆครับ ลึกประมาณ 3 เมตร 4 เมตรครับ บนเนื้อที่ประมาณ 1 งานนะครับ ถ้าเราปลูกไผ่จริงๆ เราต้องอย่างน้อยๆนี่ต้องประมาณ 2 งานขึ้นนะครับ น้ำนะครับ ถ้าปลูก 2 ไร่ 3 ไร่ขึ้น ถ้า 2 ไร่ยังได้อยู่นะครับ 1 งาน เพราะว่าใช้น้ำเยอะนะครับ ช่วงทำหน่อ ถ้าหน่อให้น้ำไม่ถึงนะครับ หน่อแคระแกรนนะครับ เหี่ยว ไม่โตเลยนะครับ จะไม่อร่อย แต่ถ้าน้ำถึงช่วงทำหน่อนะครับ หน่อจะอร่อยหวานนะครับ ครับ นี่นะครับ พื้นที่โดยรอบนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้นกล้วยพวกนี้ก็จะออกหมดนะครับ จะเอาเป็นพันธุ์ใหม่มาใส่ ครับ จบด้วยที่ปั๊มหอยโข่งครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ